ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนครอินเตอร์ลอนะครับที่นี่มีคำตอบสำหรับผู้ที่สงสัยปัญหาด้านกฎหมายนะครับ วันนี้น้องๆมีอะไรอยากจะถามไหมครับ
ค่ะ พอดีอยากจะทราบว่าหนี้สินของผู้ตายนั้นจะเป็นมรดกไหมคะ
หนี้สินของผู้ตายเป็นมรดกไหมต้องอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้ามีการตายเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เป็นมรดกก็คือทรัพย์สินและหน้าที่ต่างๆของเจ้ามรดกก่อนตายจะเป็นสิทธิจะเป็นทรัพย์สินจะเป็นเงินทองบ้านรถอันนี้เป็นทรัพย์สินหมดก็จะตกแก่ทายาททีนี้กฎหมายบอกแล้วนะครับว่า มันตกถึงทายาททั้งสิทธิและหน้าที่ด้วยฉะนั้นหนี้สินก็ต้องตกไปยังทายาทด้วยถ้าทายาทคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกนั้นครับ
ค่ะ และถ้าอย่างนี้เมื่อหนี้สินเป็นมรดก แล้วถ้าพ่อแม่มีหนี้สินทิ้งหนี้สินไว้ หนูต้องชดใช้หนี้สินไหมคะพี่เอก
หนูต้องชดใช้หนี้สินไหมคำตอบก่อนก็คือถ้าหนูรับมรดกไปเนี่ยคำตอบคือหนูต้องชดใช้หนี้สินที่พ่อแม่ทำไว้ต้องรับหน้าที่นั้นด้วยแต่กฎหมายบอกว่าการรับหนี้สินหรือการรับภาระนั้นเนี่ยต้องไม่เกินทรัพย์ที่ตัวเองรับมา
ค่ะ ถ้าอธิบายอย่างนี้หนูอาจจะยังไม่เข้าใจพี่เอกช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนกว่านี้ได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่านาย A ผู้ตายนะครับเป็นเจ้ามรดกมีทรัพย์สินอยู่มูลค่า5ล้านบาทเมื่อตายปั๊บนาย A เนี่ยปรากฏข้อจริงว่ามีลูกหนึ่งคนชื่อนาย B นาย B เนี่ยก็เข้าเป็นผู้รับมรดกและก็รับ เขาเรียกมูลค่าจำนวนทรัพย์สินนั้นไป5ล้านบาทปรากฏว่า ตัวนาย A เองเนี่ยก่อนตายเนี่ยมีหนี้สินอยู่10ล้านบาท มีหนี้สินอยู่10ล้านบาท เมื่อตายปั๊บแสดงว่านาย B ต้องเข้ารับชำระหนี้สินนั้นด้วยแต่หนี้สินที่ไปชำระไม่เกินกว่าเงินที่ตัวเองรับมาคือ5ล้านบาทก็จ่าย5ล้านบาทอีก5ล้านบาทตกเป็นพับไม่ต้องรับครับ ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะกฎหมายบอกแบบนั้นข้อกฎหมายในวันนี้นะครับใครมีประเด็นอะไรที่สงสัยนะครับก็ติดตามเราได้ที่ช่องทางนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับที่ช่องนี้แล้วก็ติดตามเราใครมีปัญหาอะไรให้เรามาไขข้อปัญหาข้อข้องใจนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วก็ติดตามพวกเราเราจะให้ความรู้กับทุกคนครับบ๊ายบาย
สำนักงานกฎหมายนครอินเตอร์ลอว์ยุติธรรมก้าวล้ำ